กรรมการผู้ใช้พลังงานเขต 13 เราเลยก็คือ ในมาตราที่ 100 นะครับคือไอ้เลขมาตราไม่ต้องไปจำผมรู้ว่ากฎหมายนะบางทีเราไปจำตัวเลขจำได้เพียงว่ามาตรา 100 ก็คือพูดถึงว่า หลักเกณฑ์อะไรบ้างที่พวกเราที่ใช้ไฟฟ้าเนี่ย จะนำเข้ามาสู่การร้องเรียนต่อคณะกรรมการผู้ใช้พลังงานได้นะครับก็คือเรื่องที่เกิดจากการที่ได้รับความเดือดร้อน นะครับเดือดร้อนจาก เสียหายจากการประกอบกิจการพลังงานของผู้รับอนุญาตนะครับผู้รับใบอนุญาตก็คือการไฟฟ้า อันนี้เดี๋ยวผม เข้านิดหนึ่งคือ อะไรที่การไฟฟ้านะครับบริการเราแล้วมีปัญหา นะครับมีปัญหานะฮะ เราเกิดข้อคับข้องใจอย่างไรหรือมีประเด็นปัญหาที่เกี่ยวกับการที่การไฟฟ้าบริการไม่ดีหรือมีประเด็นปัญหาต่างๆเกี่ยวกับการให้บริการการไฟฟ้าเนี่ยก็สามารถร้องเข้ามา ต่อคณะกรรมการผู้ใช้พลังงานเขตโดยผ่านสำนักงานกกพเขต 13 ได้นะครับ ข้อที่2ครับเรื่องนี้เนี่ยส่วนใหญ่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยนะฮะในปัจจุบันนี้ก็คือมีประเด็นเรื่องของค่าไฟแพง นะครับโดยเฉพาะอ่านคนบอกว่าหน้าร้อนอย่างนี้นะครับหรือว่าไม่อยู่บ้านทำไมค่าไฟมันสูงอะไรต่างๆนะครับก็จะอยู่ใน หลักเกณฑ์ข้อที่2นี้ นะครับคือเรามีความสงสัย นะครับว่าค่าไฟฉันไม่ได้ใช้หรือใช้น้อยทำไมค่าไฟมันเพิ่มต่างๆเนี่ยนะครับก็ถ้ามีข้อสงสัยประการนี้ก็สามารถยื่นเรื่องร้องเรียนต่อ สำนักงานคณะกรรมการ กิจการพลังงานเขต 13 นะครับก็จะนำเรื่องนี้เข้ามาสู่คณะกรรมการผู้ใช้พลังงานเขตด้วยนะครับ ครับอันนี้เมื่อเราเกิดประเด็นคำถามประเด็นปัญหาแล้วเราจะทำไงขั้นตอนดิฉันอยากจะยื่นเรื่องแล้ว นะครับเพราะว่าไม่อยู่บ้านค่าไฟสูงในต่างนะครับหรือว่า สงสัยว่าทำไมค่าไฟมันเก็บแพงนะครับการไฟฟ้าเก็บแพงก็มาร้องเรียนต่อ คณะกรรมการผู้ใช้พลังงานเขตนะครับที่สำนักงานกพเขต 13 นะที่ตั้งอยู่ที่ถนนนครอินทร์นะครับ แล้วเดี๋ยวมีวิธีนะครับว่าถ้าฉันต้องเดินทางนั่งรถเมล์รถติดไปยื่นเองไหมหรือว่าจะยื่นผ่านระบบอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดไปนิดนึง นะแต่ข้อที่2นะครับก็หลังจากนั้นสำนักงานก็จะมีการตรวจสอบนะครับเอกสารนะครับรูปภาพเอกสารทั้งหลายนะครับพยานเอกสารทั้งหลายเนี่ยว่าที่ท่านนำไปยื่นเนี่ยนะครับเพื่อรวบรวมพยานเอกสารต่างเหล่านี้นะครับเพื่อที่จะเข้าสู่คณะกรรมการผู้ใช้พลังงานเขตเดี๋ยวทางสำนักงานก็จะมีขั้นตอนในการขอประสานกับทางการไฟฟ้าเองทีหนึ่ง3นะครับก็จะมีการไกล่เกลี่ยโดย คณะกรรมการผู้ใช้พลังงานเขตเนี่ย จนยุติปัญหาภายใน30 วันนะครับ30 วัน นะ4ครับ ไกล่เกลี่ยไม่สำเร็จนะ ก็คณะกรรมการผู้ใช้พลังงานเขตก็เป็นเหมือนกับคนกลางนะครับไกล่เกลี่ยให้อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น ประชาชนเรานี่แหละครับผู้ใช้ไฟฟ้าอีกฝั่งก็จะเป็นการไฟฟ้านะครับก็จะเข้ามานะครับเราก็จะมีหนังสือนะครับเพื่อที่จะให้การไฟฟ้ากับทางผู้เสียหายเข้ามาที่จะไกล่เกลี่ยเจรจานะครับก็เข้าสู่กระบวนการเหล่านี้นะครับปรากฏว่าไม่สำเร็จ30วันผ่านไปแล้วไกล่เกลี่ยไม่สำเร็จนะก็จะ เข้าสู่กระบวนการพิจารณาโดยคณะกรรมการผู้ใช้พลังงานเขตเต็มคณะทั้ง12ท่าน นะครับเพื่อให้มีคำวินิจฉัยภายใน2เดือน นะครับสรุปว่า30วันแรก60วันหลังกลายเป็น90วัน90วันนะครับกระบวนการเหล่านี้จะพ้นจากมือของขปข.เรามองภาพตามนะ30วันฉันภายใน1เดือนเนี่ยนะภายใน1เดือนเนี่ยยื่นเข้ามาปุ๊บเนี่ยไกล่เกลี่ยเลยไกล่เกลี่ยไม่สำเร็จปุ๊บฉันไม่พอใจนะครับฉันไม่พอใจการไฟฟ้านะครับทำหนังสือชี้แจงแบบนี้เนี่ยจะอุทธรณ์ต่อก็นี่ครับก็เข้าสู่กระบวนการพิจารณานะครับเรื่องก็ท่านก็สามารถยื่นเรื่องนะครับที่ท่านไม่ได้รับรู้สึกว่าไม่พอใจนะฮะก็เข้าสู่การพิจารณาของคณะกรรมการเขต13อีกครั้งหนึ่งและภายใน2เดือนจากนั้น ก็ถือว่าสิ้นสุด90วันไป3เดือน นะครับ